สวัสดีครับ วันนี้ร้านตาเบิ้ลจะมาเปิดการขาย Yamaha Tmax ห้าร้อย นะครับ คันนี้โฉมปี ศูนย์แปด ถึงปี สิบเอ็ด นะครับ ก็คือเป็นโฉม ห้าร้อย โมเดลแรกที่ทาง Yamaha Rider นะครับนำเข้ามาจำหน่ายนะครับ คันนี้ต้องบอกว่าใครหารถโมเดลนี้โฉมนี้นะ รถสวยๆเนี่ย คันนี้เลยนะครับ ต้องบอกว่าคันนี้เลยนะครับ รถสวยกิ๊บเฟลลิ่งสนิททุกจุดนะครับน็อตเดิมนะครับ แล้วก็ สภาพดีมากนะครับ เดี๋ยวให้ดูเลขไมล์นะครับ เลขไมล์อยู่ที่ สามหมื่นสี่พันหนึ่งร้อย นะครับ ไมล์ใสมาก ธรรมดา T-Max โฉมเนี้ย ไมล์ตรงเนี้ย จะไหม้จะจางจะซีดนะครับ อันนี้ยังใสแจ๋วอยู่ นะครับ มาพร้อมท่อนะครับ อ่า Termignoni นะครับ ตัว top เลย ตัวคาร์บอนคอดำนะครับ อันนี้ก็มีการติด อ่า ทำฟิล์มนะครับ เป็นฟิล์ม อ่า เป็นลายคาร์บอนนะครับ เดี๋ยวลองสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับ ทีเดียวติดนะครับ ไฟเครื่องไม่มีโชว์นะครับ ทุกอย่างสมบูรณ์นะครับ ท่อเป็น Termi นะครับ ให้ดูสภาพภายนอกรอบคันนะครับ รถสวย นะครับ สีทำใหม่นะครับ สีเดิมเป็นน้ำเงิน ผมได้รถมา อ่า ต้องบอกว่า เจ้าของเก่าทำสีมาไม่ค่อยดี เหมือนกับสีมันเป็น อ่า สีไม่เรียบอะไม่สวย ผมก็เลยทำสีใหม่นะครับ เป็นสีน้ำเงินแบบมีเมทัลลิกนะครับ ถ้าสังเกตเนี่ย เวลาโดนไฟเนี่ย โดนแสงเนี่ย มันจะมี อ่า เกล็ดเมทัลลิกรูไฟขึ้นมานะครับ ไฟหน้าเป็น แอล อี ดี นะครับ ต่อให้ติดคู่ นะครับ แล้วก็มีไฟหรี่ ไฟหรี่ด้านบนนะครับ แล้วก็ อ่า ไฟเลี้ยวด้านข้างเป็นตัวสเปคญี่ปุ่นแล้วนะครับ เป็นตัวแบบฝังก็สวยงามดี นะครับ คันนี้นะครับ รถจอดในร่มนะครับ ถ้าใครติดตามผมเนี่ยก็จะเห็นว่า อ่า ผมมีโพสต์คันนี้ไปตอนที่ไปซื้อรถที่บ้านลูกค้าที่จังหวัดกระบี่นะครับ รถจอดอยู่ในร่มนะครับ แล้วก็ถ้าสังเกตได้เนี่ย เห็นไหมครับว่าตัวหนังสือเนี่ย สีของตัวสวิตช์เนี่ย ยังชัดอยู่ทุกตัว ไม่มีซีดไม่มีลอกนะครับ ก็บ่งบอกได้ระดับหนึ่งนะครับ ว่ารถเนี่ยไม่มีการจอดตากแดดแน่นอนนะครับ พลาสติก คอนโซลเนี่ยดำสวย ไม่มีการทำสี ไม่มีการเก็บสีนะครับ มีสวิตช์อะไรกันไม่รู้ เดี๋ยวต้องไปเช็คเป็นของเหลวอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่า ผมรับรถมาผมส่งทำสีก่อนเลยนะครับ แล้วก็ อย่างอื่นก็เรียบร้อยดีนะครับ เดี๋ยวดับเครื่องหน่อย ดูใต้เบาะนะครับ ลูกค้าสลับเลขเดิมออกไปนะครับ เลขเดิมเขาเป็นตองห้า ก็สลับเลขมาเรียบร้อยแล้วภาษีไม่ขาดนะครับ หมดหกห้าเลย รถสวยนะครับน็อตเดิมหมด กินคลีน โช้คใต้เบาะไม่ค่อยดีละ แต่ผมเปลี่ยนให้ใหม่ไม่ต้องห่วงนะครับ เบาะเดิมนะครับ เนี่ยหนังยังนุ่มอยู่เลย ไม่แตกไม่ยับไม่ร้าวไม่มีแม้กระทั่งรอยแมวขูด นะครับ เพราะว่าฉะนั้นต้องบอกว่ารถเนี่ยจอดในร่มแน่นอน รถสภาพดีนะครับ ได้ท่อไปก็คุ้มแล้ว ท่อไปนี้ก็สี่หมื่นกว่าบาทเลยนะ นะครับ คันนี้ขายที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สีใหม่ ของเหลวใหม่นะครับ รถสวยจริงๆ คันนี้รถสวย อืม ให้ดูนะครับ นี่ขนาดผมยังไม่ได้ล้างนะ เอ่อ ร้านสี ทำสีเสร็จประกอบ แล้วก็ เอามาส่งให้ นะครับ รถยังสวยงามนะครับ ก็ถ้าสนใจยังไงคันนี้สามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับ ถ้าลูกค้าเครดิตดีนะครับ ก็ราคาหนึ่งห้าเก้านะครับ ผ่อนสบายๆได้สี่ปีเลย นะครับ ก็ถ้าสนใจยังไงก็สามารถมาดูรถได้ที่ร้านตาเบิ้ลนะครับ ศูนย์ แปด สาม สี่ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง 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 นะครับ ทีแม็กโฉมนี้เหลือสองคันเนาะ เออ นี่ไง เหลือสีเขียวนี่คันหนึ่งนะ แล้วก็ตัว ห้าร้อย ปีหนึ่งสี่ยังมีอยู่ นะครับ ปีหนึ่งเจ็ด ดี เอ็กซ์ ยังมีอยู่ แล้วก็ปี สองพันยี่สิบ เลย Tech Max ก็ยังมี Burgman เรามีอยู่หนึ่ง Burgman ผมเหลือสองคันนะจอดคู่กันเลยสองคันนะครับ บี เอ็ม ดับเบิลยู จี ที มี แล้วก็มีสปอร์ต ตัวนี้เพิ่งได้มา มีท่อ Akrapovic แท้ด้วยนะครับ สีทองรถสวย สองแสนกว่าบาทเท่านั้นเอง เฝ้าดีๆ คันนี้ ท้ายสั้นติดมาเรียบร้อยแล้ว รถสวย รถไม่มีล้มไม่มีชน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวมีรูป อ่า ก่อนที่จะทำสีให้ดูเหมือนกันนะครับ เดิมคันนี้ได้มาเป็นสีบอลนะ ถ้าใครติดตามผมก็จะเห็นอยู่ผมตอนที่ไปซื้อรถที่บ้านลูกค้าก็ ยังถ่ายรูปเก็บไว้อยู่ นะครับ จะได้ชัดเจนว่ารถมันไม่ได้มีการอุบัติเหตุ ล้มชนมานะครับ แล้วถึงทำสีที่ทำสีเพราะว่า สีเดิมอ่ะมันเป็นริ้วเป็นรอยเยอะใช่ไหมมีรอยขูดมีอะไรเงี้ย แล้วพอคราวนี้ผมจะทำสีใหม่ ถ้าให้ทำสีเดิมทั้งคันเหมือนเดิมผมไม่ค่อยชอบนะ อันนี้ความรู้สึกส่วนตัวผม ผมก็ชอบที่จะเปลี่ยนสี เป็นสีที่ ฉูดฉาดหน่อย ผมว่ามันพวกสกูตเตอร์สีมันต้องแบบสีแป๊ดๆหน่อยนะมาถึงจะสวย ถ้าสีเดิมๆผมว่ามัน มันดูจืดไปนะครับ นี่ นี่จอดคู่กับ จี ที นะครับ ตัวสปอร์ตกับ จี ที นะครับ ก็จริงๆมันเป็นรถพื้นฐานเดียวกันนะครับ ตัวเฟรม เฟรมหลักนะครับ ก็เครื่องยนต์ช่วงล่างเบรกเหมือนกันนะครับ ต่างกันที่ body หน้ากากหน้าหน้ากากท้าย เรื่องของเบาะเรื่องของโครงท้ายที่จะไม่เหมือนกันนะครับ โอเค ก็ถ้าสนใจยังไงก็มาดูรถที่ร้านได้ Honda เอ็น โฟร์ ยังมีอยู่ นะครับ ด้านนี้ก็จะมี Royal Alloy นะครับ ตัวนี้ตัว สองร้อย นะ หายาก ส่วนใหญ่จะเป็นตัว หนึ่งร้อยห้าสิบ เนาะ อันนี้ สองร้อย วิ่ง สองพัน กิโล ราคา แปดหมื่นสองพัน เท่านั้นเองนะครับ อันนี้แม็กแฟม ติดจองเรียบร้อยแล้วเอาไปหุ้มเบาะให้ลูกค้าอยู่ โอเค ก็ขอบคุณที่ติดตามกันครับผม สวัสดีครับ